สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับช่องPoodPadนะครับ อย่าลืมชมคลิปจบแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีอะไรใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาชมบรรยากาศในส่วนของหอคอย Sky Deck นะครับบนห้าง Terminal 21 นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ลองแวะขึ้นไปชมได้นะครับ เปิดให้ชมฟรีทุกวันนะครับด้านบนก็ได้ชมบรรยากาศมุมสูงจากหอคอย แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านบนด้วยนะครับ หรือจะเข้าในตัวห้างก็ได้นะครับ ส่วนตึกด้านหลังอยู่ใกล้เคียงก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ของห้าง Terminal 21 นครราชสีมานั่นเองนะครับ จากรูปมุมสูงที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เส้นทางถนนมิตรภาพนะครับถ้าตรงไปด้านซ้ายมือนะก็จะเป็นในส่วนของวิ่งไปอำเภอโชคชัย หรืออยากจะไปบุรีรัมย์ไป อำเภอคอนบุรีก็ได้นะครับ ส่วนนี้คือแยก จะเรียกว่าแยกบิ๊กซีก็ได้นะครับ หรือว่าแยก ขอนแก่นก็ได้นะครับสำหรับ แยกตรงหน้าห้าง Terminal 21 หรือว่าบิ๊กซีนี่เองนะฮะก็ แล้วแต่คนถนัดเรียกนะอาจจะเรียกเป็นห้างแยกบิ๊กซีหรือว่าแยก ขอนแก่นก็ได้นะครับ สามารถวิ่งไปขอนแก่นก็ได้นะครับ เส้นนี้ถ้าวิ่งไปก็จะเจอโรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะครับ เจอในส่วนของบขสใหม่นะครับ หรือสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่2นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของห้างแมคโครนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ แล้วก็ห้างอื่นๆที่ มีบริเวณเส้นนี้นะครับ ก็มีหลายห้างเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ เส้น แยกบิ๊กซีหรือแยกขอนแก่นที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับนะแล้วก็ ภาพมุมสูงนะอื่นๆนะฮะตึกอื่นๆอยู่บริเวณโดยรอบนะครับนะด้านบนก็จะเห็นเป็น เนี่ยหลังคาของบิ๊กซีนะครับตอนนี้ นะ ภาพจากมุมสูงนะครับที่ท่านเห็น นะครับมุมมองที่ ได้เห็นระยะไกลมากขึ้นนะครับ นี่คือ ด้านบนนี้นะครับก็จะเห็น ในส่วนของหลังคาของห้าง Terminal 21 นะครับ จะมีในส่วนของโซลาร์เซลล์ ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศของ ด้านหลังของห้างนะครับ ด้านหลังของห้าง ส่วน ทางที่ท่านเห็นอยู่ทางฝั่งซ้ายมืออยู่นี้นะครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ทางที่จะวิ่งไปยัง เข้ากรุงเทพตรงเทพก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ห้าง เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับ ที่อยู่ถัดไปนี้นะครับ นะถ้าขับออกไปสักพักหนึ่งก็จะเจอห้างเดอะมอลล์ นะ ของโคราชนั่นเองนะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโลตัสนะครับนครราชสีมานะครับ อันนี้คือเป็น เส้นหลัก อีกเส้นหนึ่งนะครับ นะหรือว่าจะเป็นเส้นบายพาสเส้นบายพาสก็ เลยจากเดอะมอลล์ไปอีกนะครับ ก็จะเป็นถนนบายพาสนะครับ ก็จะมี ทางแยกไปอำเภออื่น ๆ ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศมุมสูงเนาะมองจากเห็นจากด้านไกล ระยะไกลนะฮะท่านใดที่ มีโอกาสได้ขึ้นมาชม บนหอคอยเทอร์มินอลหรือสกายเด็ก ของทางห้าง Terminal 21 แห่งนี้นะครับ ส่วนบรรยากาศภายในห้างไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ เนื่องจากมา ถ่ายในช่วงของวันเด็กแห่งชาติปี 2566 นะครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เกรงว่าจะติดปัญหาเรื่องสิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านชมบรรยากาศด้านล่างของห้างนะครับ ค่อนข้างจะมี คนเข้ามาชมเยอะเลยในวันเด็กแห่งชาติวันนั้นนะครับ ก็มีโอกาสได้ชมพามาชมกันก็ลองดูได้นะครับที่เรานำเสนอกันนะครับ อันนี้คือภาพระยะไกลเนาะของตัวห้างหอคอย แล้วก็ โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์นะครับของห้าง Terminal 21 นครราชสีมานะครับ ก็มีโอกาสลองแวะไปชมได้นะครับช่วงนี้ทางช่องPoodPadก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ